สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ คนไทยเรามีความคุ้นเคยกับทรัพยากรแร่เป็นอย่างดี ซึ่งก็มีการนำแร่ชนิดต่างๆ มาทำเป็นเครื่องประดับหลากหลายชนิด แล้วท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ยทำมาจากแร่อะไร แร่ที่นำมาทำเครื่องประดับนี้ ชาวบ้านจังหวัดสุโขทัยเขาเรียกว่าข้าวตอกพระร่วงค่ะ แล้วในทางธรณีวิทยาคือแร่อะไร มีความสำคัญอย่างไร ในวันนี้ ดร.สมบุญโฆษิตานนท์จะพาไปดูแหล่งที่ขุดพบแร่ในธรรมชาติ ลักษณะที่พบ ตลอดจนการเกิดของข้าวตอกพระร่วง ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
นี่คือทางเดินเข้าสู่โซกพระร่วงหรือแหล่งขุดค้นข้าวตอกพระร่วง เราจะเห็นว่ามีหินลอยของหินฟิลไลท์ที่เกิดอยู่ในอายุ ยุคคาร์บอนิเฟอรัสหรือประมาณ300ล้านปีมาแล้ว ภูเขาที่เห็นอยู่นี้จะประกอบไปด้วยหินฟิลไลท์ทั้งหมด เรามากันที่บริเวณนี้ที่เรียกว่าโซกพระร่วง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการค้นพบข้าวตอกพระร่วงที่เรานำเอาไปใช้ในการทำเครื่องประดับ นะครับ ลักษณะธรณีวิทยาของบริเวณโซกพระร่วงนี้ก็ประกอบไปด้วยภูเขานะครับ ซึ่งเป็นภูเขาของหินแปร ซึ่งเกิดจากการแปรสภาพของหินเดิมที่เป็นหินภูเขาไฟ ซึ่งในเนื้อของหินภูเขาไฟนี้จะมีแร่ไพไรต์ประอยู่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับแล้วก็การแปรสภาพของหินภูเขาไฟนี้เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกทำให้เกิดการแปรสภาพ ในขณะที่เกิดการแปรสภาพนั้นแร่ไพไรต์เม็ดเล็กๆที่เคยประอยู่ในเนื้อหินภูเขาไฟก็จะเกิดการรวมตัวกันเป็นผลึกใหญ่ขึ้นทำให้เราสามารถมองเห็นเป็นลักษณะ ผลึกสี่เหลี่ยมได้ชัดเจนนะครับ ที่เราเห็นอยู่เป็นจุดอยู่ในเนื้อหินก็คือแร่ไพไรต์ที่ยังคงประฝังอยู่ในเนื้อหินก่อนที่จะหลุดออกมากลายเป็นข้าวตอกพระร่วง ผลึกของแร่ไพไรต์ที่เห็นก็ยังคงลักษณะของ รูป ก้อนสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ แต่นี่อาจจะมีการ ผุพังเล็กน้อยทำให้มีลักษณะกลมมนบ้าง นะครับ แต่เมื่อหลุดออกมาบางชิ้นส่วนที่ยังคงลักษณะรูปสี่เหลี่ยมอยู่ก็คือข้าวตอกพระร่วงที่เรานำเอาไป เจียระไนทำเป็นเครื่องประดับนั่นเอง ซึ่งข้าวตอกพระร่วงนี้เราจะพบได้ทั่วไปในชั้นดินที่เกิดไหลออกมาจากหินที่ผุพังจากด้านบนของภูเขาแล้วมาสะสมตัวอยู่ตามบริเวณเชิงเขาเหล่านี้ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับเราก็จะพบว่าในพื้นดินเหล่านี้เนี่ยจะมีข้าวตอกพระร่วงนั้น มีอยู่กระจัดกระจายในเนื้อดินทั่วไป ซึ่งชาวบ้านก็จะอาศัยความชำนาญในการ ดูเนื้อหินโดยความคุ้นเคยเหล่านี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าชั้นไหนนั้นจะมีข้าวตอกพระร่วงอยู่มากหรือน้อย ข้าวตอกพระร่วงที่เห็นเป็นรูปผลึกสี่เหลี่ยมนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวของผลึกแร่ไพไรต์ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมีภายในตัว แต่ยังคงรูปร่างลักษณะเดิมของผลึกแร่ไพไรต์อยู่ ทำให้แร่ไพไรต์เปลี่ยนชนิดแร่เป็นแร่ที่เรียกว่าไลมอไนต์ สำหรับเทคนิคในการหาข้าวตอกพระร่วงนี่ก็คือใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยการสังเกตจากลักษณะของชั้นดินหรือชั้นหินที่มันมีข้าวตอกพระร่วงฝังอยู่โดยจะสังเกตได้จากชั้นดินที่มีหินแตกหักในลักษณะที่ร่วนซึ่งการแตกหักนี้ก็จะทำให้เนื้อข้าวตอกพระร่วงนั้นหลุดออกมาจากหินแล้วมาสะสมอยู่ในชั้นดินเหล่านี้ซึ่งจะพบว่าเราสามารถที่จะมองเห็น ซึ่งข้าวตอกพระร่วงที่มีเม็ดขนาดเหล่านี้เมื่อเรานำไปขัดหรือเจียระไนก็จะมีลักษณะมันวาวคล้ายโลหะสีดำนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและต่างประเทศในปัจจุบัน ข้าวตอกพระร่วงนอกจากจะมีคุณค่าเป็นเครื่องประดับแล้วแหล่งขุดค้นข้าวตอกพระร่วงยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราทราบถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งที่เราสามารถเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของแร่จากแร่ชนิดหนึ่งไปเป็นแร่ชนิดใหม่ที่ยังคงรักษารูปร่างเดิมไว้ได้ และนี่ก็คือแหล่งเรียนรู้โซกพระร่วงหรือแหล่งขุดค้นข้าวตอกพระร่วงนั่นเอง